สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกค่ะ วันนี้ฝนตกลินค่ะ ลินยิ้มยิ้มหย่อยหย่อยลินไม่จริงไม่จังค่ะ แต่ก็พอชื้นชื้นแฉะแฉะค่ะเนี่ยค่ะ ชื้นชื้นแฉะแฉะ มาดูมะละ <coughs> ต้นมะระขี้นกยักษ์ที่ป้าบัวปลูกไว้เนาะเนี่ยค่ะ นี่ ดินก็เป็นดินหมักนะคะ ดินหมัก ดินดีนะคะ ก่อนที่เราจะปลูกพืชอะไรเนี่ย เราบำรุง ผสมดินดีๆนี่ พืชผักสวนครัวของเราก็จะงามค่ะ งามค่ะ งาม ให้ผลผลิตดีค่ะ นี่ค่ะ ก่อนที่ป้าบัวจะนำมาปลูกนี่ข้างล่างก็จะเป็นกอตะไคร้แห้งค่ะ แล้วก็เป็นดินซื้อเนาะเป็นดินเพาะค่ะ เป็นดินเพาะ เป็นดินเพาะแล้วก็เป็นขี้วัวค่ะ แล้วก็ทีนี้ป้าก็เอาดิน ใบสามฉาผสมค่ะ มากลบอีกทีค่ะนี่ มากลบทีหลังเมื่อ <coughs> ปลูกมะระแล้วเนาะดินมันทรุดลงไปป้าก็เอาดินมากลบอีกเนาะนี่ค่ะ ก็เป็นแบบนี้นี่ค่ะ ดินก็ ร่วนซุยค่ะ ร่วนซุยเพราะเป็นดิน ผสมเนาะผสม ขี้วัวขี้หมูเนาะหน้าดินค่ะ แล้วก็ใบสามฉาเนี่ยค่ะ เมื่อ ผักของเราได้สารอาหารดีเนี่ยค่ะ ป้าก็เด็ดใบไปกินแล้ว <laughs> เด็ดไปกินกับน้ำพริกแล้วก็เตรียมแตกแขนงแล้วนี่นี่นี่ นี่เลื้อยขึ้นแบบนี้ค่ะเลื้อยขึ้นแบบนี้ เขาก็เลื้อยหาที่เกาะเขาเนาะนี่ค่ะ นี่ เลื้อยขึ้น นะคะ อันนี้วงล้อนี้ได้สี่ห้าหลุมห้าหลุม หลุมละ3 เมตรก็ขึ้น อันนี้3 เมตรก็ขึ้น1 เมตรเนาะอันนี้3 เมตรก็3 เมตรค่ะ อันนี้3 เมตรก็3 เมตร อันนี้ นี่ขึ้นเมตรเดียวเพราะว่ามะระขี้นกยักษ์นี่เขาจะเปลือกหนาค่ะ เปลือกหนา แล้วเขาก็จะทำให้เนื้อข้างในมันเน่าเนาะมันเน่าค่ะ ก็จะขึ้นไม่ดีค่ะ มะระขี้นกยักษ์นี่เปลือกเขาจะหนาค่ะ ดินเราดีเนาะ พืชผักเราก็ได้สารอาหารดีก็ทำให้เขางามค่ะ งามใบดูใบนี่ ดูใบ ใบก็เก็บไปกินกับน้ำพริกได้นะคะ นี่นี่เห็นไหม ร่วนซุย เราจะหมักเองก็ได้ค่ะ เราจะหมักเองก็ได้ เรามีวัสดุเนาะมี อะไรเราก็หมักไว้ หมักไว้แล้วก็มาปลูก มาปลูกนี่จะดีมากประหยัดค่ะอันนี้ป้าบัวก็ไม่มีเนาะป้าบัวก็ซื้อเข้ามา ซื้อเข้ามา ดินดีค่ะ ดินดี ผสมดินดี พืชผักก็งามค่ะนี่ค่ะ งามวันนี้ฝนตกลินชูช่อขึ้นนี่เห็นไหม มือเกาะแล้ว เขาก็หาที่เกาะเนาะเนี่ยค่ะ งามค่ะ วงล้อใหญ่ค่ะเป็นวงล้อรถ10 ล้อวงล้อใหญ่ มาดูค้าง <laughs> นี่ เป็นแผงขายผักป้าบัวเมื่อก่อน เนี่ยค่ะที่ป้าบัวใช้ ตากมะม่วงแผ่นมะม่วงกวนเนาะ เนี่ยค่ะ เอาเฟือกออกเอาแค่ออกแล้วเราไม่เอามาเนาะเอาเก็บเนาะอันนี้ก็เป็น ขาแผงขาตั้งแผง เนี่ยค่ะป้าบัวก็เอาเชือกปอ <laughs> มาร้อยไปร้อยมา เพื่อให้ มะระขี้นกยักษ์ของเรานี่เลื้อยค่ะเลื้อยเราก็ได้เก็บใบกินเก็บลูกกินค่ะเนี่ยค่ะ พอได้เก็บกินเนาะหลังบ้าน พืชผักง่ายๆพืชผักปลูกง่ายๆ ทำง่ายๆค่ะ ไม้มันมีค่ะเยอะแยะแต่มันก็ไม่มีคนตัดมาให้เนาะ ป้าก็เลยเอ้า จะ หยุดตากมะม่วงละป้าก็เลยเอายกอันนี้มาใส่แล้วป้าก็ตอก <laughs> ตอกอันนี้ไว้ กันลมกันอะไรให้มันแน่นหนาเดี๋ยวจะเอามาใส่ฝั่งนู้นอีกอันนึง หาอยู่เนี่ยค่ะ อันนี้โดนน้ำฝน จะเป็นสนิมไหมก็เป็นค่ะก็เสียสละไปเลยค่ะ ถ้าเราจะขายผักอีกครั้งหน้าทำใหม่เนาะเพราะว่าอันนี้ โดนฝนโดนอะไรก็ ผุค่ะเพราะเขาก็จะเป็นสนิมเนาะเนี่ยค่ะ ทำแบบง่ายๆเนาะ นี่ค่ะ มะระขี้นกยักษ์ ทำค้างให้แล้วค่ะทำค้างให้แล้ว <laughs> ทำเองทุกอย่างเนาะ ล้อรถ กิ้งมาคว่ำดินเก่าออกมาคว่ำขนดินใส่นู่นนี่นั่นทำเองปลูกเอง ค่ะ ประมาณนี้ เริ่มงามแล้วค่ะถ้าเขาได้เลื้อยขึ้นมาบนนี่เขาได้พุ่งนี่ ตรึม ต้นของเขามีแค่นี้แหละเดี๋ยวเขาก็แตกแขนงเต็มค่ะ ป้าบัวก็จะกินยอดกินใบของเขาค่ะกับน้ำพริกเนาะเพราะว่า เราอายุมากแล้วเราต้องกินผักค่ะผักก็ต้องเป็นผักปลอดสารจะดีที่สุดค่ะ เพราะว่าร่างกายเราขับสารพิษออก แต่ละวันเนี่ยถ้าเราได้รับสารพิษเข้าไปอันนู้นบ้างอันนี้บ้างขับออกไม่หมดก็สะสมเนาะ ค่ะ เราก็ปลูกผักกินเองค่ะเพื่อจะ ลด สารเคมีในร่างกายเราที่เข้าไปสะสมเนาะค่ะป้าบัวก็พาชม มะระขี้นกยักษ์เนาะมะระขี้นกยักษ์ที่ป้าบัวปลูกไว้ใส่วงล้อแล้วก็ทำ ค้างให้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆ สไตล์ป้าบัวค่ะ ป้าบัวก็ขอ ฝาก กดคนละหนึ่งไลค์นะคะ คนละหนึ่งไลค์ค่ะ ก็ถูกใจก็ฝากแชร์ด้วยนะคะ เพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็คอมเมนต์ไว้ค่ะ กดกระดิ่งกิ้งๆไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ